บ่แม่นแนว
<laughs> เออ
บ่แม่นแนวได้
เราหายได้ละติเอ้ยเบิ่ง <laughs> เก็บขี้หิน
แม่เก็บขี้หินน้ำไหลตะกี้พุ่นแต่คนถอกในนี้
เอ อ แม่เฒ่าบ่พามีพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ลาวก็ได้บ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดนำแหละเนาะเจ้าก็
เฮ็ดนอนอยู่บ่ได้ลูกเอ้ยมันเมื่อยมันมึนคนเฒ่า
เออ อยู่ละล้านี่เป็นจั่งใดแม่
ปวดหัวหนักกระตนกระโต
เออ ปวดหัวหนักกระต้นกระโตเพิ่นว่า
แม่น แม่น
อาการที่ว่าบ่ได้เฮ็ดนี่บ่
แม่น
บ่แม่นว่าอันนี้นะบ่แม่นว่าลูกหลานให้เฮ็ดเด้พี่น้อง
บ่นะบ่ได้ให้ไผให้เฮ็ด
<laughs> ลูกหลานบ่ได้ให้เฮ็ดเนาะ
ห้ามก็บ่ได้ไผห้ามก็บ่ได้เรื่องนี้
อืม ห้ามก็บ่ฟังแม่นบ่
บ่
อย่าลักไปเตาถ่านได้เนาะ
บ่แม่นแนวเป็นโทษลูก แม่น
ยันว่าอยากลักไปเตาถ่านอีก
อยากไปหั้นแหละมันบ่มีพื้นละยาบ่มีไผข่มเหงนักนะอยากเฮ็ดอือ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะลาวก็ได้
ความโตอายุหลายแหละแปดสิบปีนี่แหละ
แปดสิบบ่แม่
แม่นแปดสิบปีนี่แหละเดือนสิบนี่แหละ
อื มกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสุหม่องสุบอนเด้อเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้เปิดภาพมากะบ่าวภามีอยู่เฮือนอยู่ซ่านเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เปิดภาพมากะอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีห่มไม้ไผ่เนาะช่วงค่ำๆก็สิเย็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยเนาะมีป่าไผ่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเฮือนซานบ่าวภามีเนาะพี่น้องข้างหน้าก็เป็นอิฐบล็อกนั่นแหละพี่น้องที่ว่าซื้อมาแล้วมันเหลือเนาะบ่าวภามีก็เฮ็ดกินอยู่นอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ในน่ะยามมันควันเนาะก็เลยว่ามาเฮ็ดอยู่นอกพี่นี่แหละเนาะมาเฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินก็อยู่นอกสะอาดสะอ้างเลยพี่น้องเอ้ยก็ช่วงนี้ก็อยากอ่าบ่อยากสะอาดปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะมีใบไผ่หล่นเนาะมันสิเข้าสู่อ่าฤดูแล้งแหละพี่น้องตอนนี้ก็ฤดูแล้งเนาะแต่ก็อ่าหน่อไม้ก็ยังมีอยู่เด้พี่น้องหน่อไม้ไผ่เนาะโดยนี่แหละเฮือนซานก็พี่น้องเอ้ยในเฮือนก็มีอันนี้ยานางเนาะเฮือนซานบ่าวภามีก็มีตังพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะบ่าวภามีก็บ่เคยถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเนาะถ่ายก็โดนๆถ่ายเทื่อหนึ่งข้างนอกก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยพูดแล้วเนาะทางแม่เฒ่าบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้อยู่ได้แต่ละมื้อเราเฮ็ดนู่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ยแม่ตู้ก็ได้บ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดโอ้เฮ็ดหยังกันน่ะแม่สบายดี
เก็บขี้หินลูก
เออ เก็บขี้หิน
โดย
อืม เก็บเป็นหยังอะนะ
เก็บโฮมไว้นะฮัน
เออ
บางเทื่อมีแนวปูแนวลาดก็เอา
โดย
มันแพงนี่นี่ฮัน
แพงบ่
โดยล้านหกพุ่นหลดหนึ่ง
เอ อ โดย เก็บขี้หิน
<laughs> แม่
เออ
เก็บขี้หินน้ำไหลตะกี้พุ่นแต่คนถอกในนี้
แม่เฒ่าบ่พามีพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ลาวก็ได้ บ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดนำแม่เนาะเจ้าก็
เฮ็ดนอนอยู่บ่ได้ลูกเอ้ยมันเมื่อยมันมึนคนเฒ่า
เออ คันนั้นเฮ็ดอยู่ล้าๆนี่เป็นจั่งใดแม่
ปวดหัวหนักกระตนกระโต
เออ ปวดหัวหนักกระต้นกระโตเพิ่นว่า
แม่น แม่น
อาการที่ว่าบ่ได้เฮ็ดนี่บ่
แม่น
คือเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดทานเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็โดนๆซุมเฮาอั่นจั่งเฮ็ด เพราะว่าช่วงนี้มันหาพื้นยากเนาะ
แม่นพื้นก็บ่มีแล้ว
เพิ่นก็เฮ็ดซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอ้
เก็บไว้ลูก
ที่จริงน่ะอันน้ำมันไหลลงมาเนาะแม่เนาะ
แม่นตะกี้พุ่นชื่อก็มันมันแพงลูกเอ้ย
เอ
ชื่อก็ได้
อ <laughs> โดย
ล้านหกแสนพุ่น
เก็บไว้
เก็บไว้บางเทื่อมีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ด
ถึงว่าสิบ่ได้ โดยบ่ได้ใช้งานง่ายก็เก็บไว้เนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ โถ่ นั่งเก็บ เดี๋ยวบ่าวพามีสิให้เบิ่ง ทรายนี่ก็ฮ้อนไว้บ่นี่นะแม่
ฮอนไว้
เออ
หากะแล้วเมื่อวานนี้
บ่าวพามีปองไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงฝนตกหั้น พู้เราเก็บแล้วเราก็ฮ้อนไว้
<laughs>
<laughs> เออ พู้ ฮ้อนแบบมันคันมันมีอันใบใบหญ้าใบไม้อิหยังก็คือเก็บออกบ่
เก็บออก
เอ
พัดเอา
อ
หอนใช้แยงแยงตัวนี้แหละนี่
โอ้ เก็บส่ำเพิ่นสิเอาไปขาย
แม่
<laughs> เออ โอ้ แต่ละมื้อก็ซี้แหล้วเนาะแม่เนาะ
เมื่อเช้านี่ก็หันได้
เออ
ขี้เหงื่อได้ฉี่เข่งพุ่น
บ่แม่นว่าอันนี้นะบ่แม่นว่าลูกหลานให้เฮ็ดเด้พี่น้อง
บ่นะไม่ได้ให้ไปให้เฮ็ด
<laughs> ลูกหลานบ่ได้ให้เฮ็ดเนาะ
ห้ามก็บ่ได้ไผห้ามก็บ่ได้เรื่องนี่
อืม ห้ามก็บ่ฟังแม่นบ่
บ่บ่แม่นแนวเป็นโทษลูก
อย่าลักไปเตาถ่านได้เนาะ
แม่น
ย้านว่าอยากลักไปเตาถ่านอีก
อยากไปหั้นแหละมันบ่มีพื้นละยา
เออ
<laughs> อยากไปอยู่แต่
เจ้าถูเด้อบัดเลยหาแม่มือเจ้าน่ะ เฮาย้านนั่นนี่แหละ เอามือโลดได้เลากับพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีดอกมันเจ็บแล้ว
เออ ย้านน้ำย้านหยังหั้นแหละวะ
ก็ บ่มีที่หินบาดเท่านั้นแหละ
เวลากินข้าวกินน้ำเจ้าเอาบ่รถถูบ่ค่ำมาแล้วนี่นะ
ทูแล้ว
เอาแป้งบ่
แม่
<laughs>
บ่ทูบ่ได้ลูกมันเข้าเล็บ
อืม คันแบบว่าเราอยู่ล้าแล้วมันแบบ
เมื่อยมึนหนักกระตนกระโต
เออ
คือว่าหนักคึกๆคักๆนะย่างไปทางใดก็คือว่าเอาโตนเอาตาลหั่นนะ
คันเฮ็ดแล้วไคแหน่บ่
คันเฮ็ดแล้วเบาเบาตนโตนะ
คันผู้อื่นเพิ่นเห็น โอ้ เพิ่นว่าลูกหลานได้เฮ็ดเด้อนี่เนาะแม่เนาะ
บ่บ่มีดอกลาตีก็ห้ามอยู่ลาตีห้ามชุดๆลาตีผู้อยู่กับ
<laughs>
เอิ้นหากันมาเห็นอยู่พี่สปูดอยู่เลย
เออ ดินทรายก็ฮ้อนบ่นะเจ้าน่ะ
ฮอนชะแยงขี้เหงื่อก็เก็บออกเล่นชายขี้เห็นจะพัดออก
เออ
พัดใส่กระโตกนั่นแหละกระโตกยาง
รุ่นเอากระโตกพู้นบ่มาพัดน่ะเออ
แม่นกระโตกยาง
<laughs> เนาะ
<laughs> เอาไปเมียนกันเด้อ ไปกับก็ก็ก็นี่แหละหักมันมีไผความแห้งนักนะหักอยากเฮ็ด
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะลาวก็ได้
<laughs> ความโตอายุหลายแหละแปดสิบปีนี่แหละ
แปดสิบบ่แม่
แม่นแปดสิบปีนี่แหละเดือนสิบนี่แหละ
อื มโอ้
เต็มแปดสิบพัน
เรากองไว้พี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้ก็ยังไม่ทันได้ตอกลักอยู่เด้
บ่แล้วเราสิตอกดอกอันนี้ฮะ
ตอกจอน จอนไปพุ่นตอกนะ
เออ หากะพักลาวก็ได้บ่แม่นว่าหากะพักให้พักอยู่หั้นบ่พักเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันอยู่ก็เมื่อยมึนเพิ่นว่า
<laughs> จนมันตีงบ่เป็นพุ่นแหละ
เออ
บ่ได้แล้วผักเอ็นเฮาบ่ได้ติงหนึ่งบ่ได้ติง
กินข้าวกินน้ำก็แซ่บอยู่บ่แม่
แชบ
กินได้อยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
ได้อยู่
ซื้อยาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีก็หั้นแหละที่ว่าหาเงินก็เนาะแม่เนาะ
โดย
อันญาติซื้อยาให้เพิ่นบ่าวพามีซื้อให้สามแก้วพี่น้องเอ้ย
ยังแก้วครึ่ง
เอ
กินมื้อเช้าก็มาแรงได้
อ เป็นยาดีกระเพาะเนาะ
ตอนเที่ยงน่ะบ่ได้กิน
ก็กินข้าวนี่แซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บอยู่
แซ่บก็ส่ำเราแหล้วอายุหลายแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ากินเทื่อละน้อย
แซ่บกับไข่ก็วางหันไข่
กินเทื่อละน้อย แต่ว่ากิน กินดุบ่เออ
กินหลายเทื่อ ไข่ก็วางหันไข่ก็ช็อกวางหัน
เออๆๆ
กินขะลำบ่ได้กินหมกเผ็ดก็บ่กินปลาแดกบ่กินน้ำมันน้ำมันก็บ่กินกินแต่แนวเฮาเคยกินหั่นแหละปลาบ่ปลาถอกปลาทูก็จะพิษในหนักนึง
แม่นเพราะว่าเป็นอาหารทะเลเด้เนาะ
แม่นกุ้งก็กินน้ำเขามื้อนั้นก็ช่องโต
กินชิ้นดาดก็กินได้อยู่บ่
ได้อยู่น้อยนึงบ่ได้กินดักฉีนหั่น
อยากกินอยู่เนาะแต่ว่าอั่นบ่มีแข้วหั้นแหละ
แม่นบ่กินได้ฉีนเลยกินแต่ไปช่างแหละเหลืองๆนั่นแหละฮอนดอกฮอนเด็กแม่นตัวนั้นแหละ
เราเจ็บแข้ว ฮอตดอกบ่ อา ไส้กรอก
แม่นกินกับชีห้าอันก็เช่าละอิ่มแหละกินกับข้าวบ่กินดังลานะคะแนนบ่เคยกินของกินลา
โดย อืมๆๆ คันแนวของกินคันบ่เคยนี่คือบ่กินแน่เนาะแม่เนาะ
บ่บ่กิน
เพิ่นนี่คันบ่ว่าอั่นแต่พ่อแต่แม่บ่พากินแล้วบ่กินได้แม่เฒ่านี่พี่น้องเอ้ย
บ่กิน เป็น
ย้าน ย้านจั่งใด ย้านเบื่อบ่หรือว่าจั่งใด
บ่บ่ได้คิดยากก็คิดยาก
<laughs> เออ
แนวบ่เคยกินแล้วบ่ได้ยาก
เออๆๆ
คือข้าวปุ้นบ่เผอบ่บ่บ่กิน
เออ ๆ
มีบ่คันมีก็กินกับข้าว
กินแบบธรรมชาติเนาะ
กินธรรมชาติ
คือคนแต่กี้นี่ส่วนหลายเพิ่นจะบ่กินแป้งนัวเนาะ
อันไข่ก็
ชูรสอันนี้
คันว่าผัดทอดบ่บ่บ่มักปานใด
เออ
คันแกงใส่น้ำละลาในน้ำเฮากินน่ะกินได้อยู่
กินแบบกินแบบบ้านบ้านหั้นนะเพิ่นมักกินพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นใช้น้ำตาลก็บ่กินอีก
กินคลำแหละเนาะจังว่าให้แข็งแรงกว่าเก่าเฮ็ดจั่งใดบ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็
บ่เฮ็ดบ่ได้อยู่มันบ่บ่ได้มันบ่ม่วน
เสียดายว่าสิซะบ่เสียดายบ่แม่
เสียดาย
อื
เสียดายเงินชื่อ
ม แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เงินผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเพิ่นชื่อ
อันนี้น่ะที่จริงเราก็คูณไว้อยู่แต่ว่าอยู่เรือนนี่เลี้ยงหมาตัวหนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยอันมาควัดพี่น้องเอ้ย
แม่น
แล้วก็คันว่ายามฝนเราก็บ่พอมีก็ปองไว้พี่น้องแต่เฮ็ดเรือนแต่กี้พู้นแหละเนาะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ ของผู้ใหญ่เพิ่นชื่อ
อ่าพี่ละไมเนาะยัง
มูลเพิ่น
อ่ายัง
มูลเงินคำเพิ่น
ยังอันอ่าจำชื่อเสียงเพิ่นได้แล้วก็นับถือเพิ่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่เฒ่าก็คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอดหั้นแหละ
เพิ่นมาหาเราเนาะ
แม่นพอน้ำตาตกพุ่นละคู่มือนี่คิดคอยคิดเงียงอยู่ได้คิดฮอดอีหลีได้ลูก
เออ เออ โดย
พวนเอาชงเอาเชื้อให้ก็คิดฮอดนี่ยังอยู่มูลเพิ่นเออ
เอ่อ เอฟ ซี
แม่สุภาพกับพ่อพะดุง
ที่จำได้แล้วก็แม่บุญทวีเนาะ
โดย โดย
แม่บุญทวีพี่น้องเพิ่นที่เพิ่นช่วยเพิ่นเคยช่วยป้านางอันแรกๆนี่เพิ่นซื้อดินให้บ่าวพามีซื้อดินให้แล้วก็ซื้อรถให้น้องลาตี้แล้วก็ปลูกเรือนให้เนาะแม่เนาะ
คิดฮอด โดยลูก
แล้วก็แม่อันพี่ละไมเพิ่นมาต่อเติมให้พี่น้องต่อเติมออกก็หลายแหละเป็นกำพงกำแพงเนาะทรายนี่ก็เหลือแหละ
เหือไหลไข่ย่อยนี่แหละเฮ็ดไป
อืม
ย่อยก็ตามมัน
พักก่อนกว่าเจ้ากะ
บ่บ่พักลูกจนหมดเวลาแล้วก็เช้ามัน
มีเวลาอีกบ่นี่ฮะ
<laughs> มีแหละพักแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เช้าแล้วบัดนี้
อันแม่คันผู้เฒ่านี่คันเหือบ่ออกแล้วบ่มีแรงบ่เพิ่นว่า
บ่บ่มีเลยลูก
อืม
บ่มีแฮงเลย
ช่วงนั้นน่ะเจ้าบ่มีเหือเนาะช่วงนั้นน่ะ
บ่ แฮงแฮงขังๆช่วงเบาช่วงเบาเตียงเอาไปโรงหมอหั่น
อื
ชาวบุญเอาไปโรงหมอ
ม
คลินิกเชโนบ่มีเหือ
ถ้าว่าเหือออกแล้วอันพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วไปอาบน้ำแล้วมีแรงเนาะ
แม่นให้เหือมุดก็แล้วจังอาบอืม
เออ
ให้มันแห้งแล้วก็ไปอาบบัดนี้
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้เจ้าน่ะ
กินแล้วช่องเทื่อกินเลย
สองเทื่อเลย
โดย
เรายังบ่ทันกินซ้ำ <laughs> เอ
กินแล้ว
อส่วนหลายก็จะกินปลาเนาะ
กินอันลวกผักเมื่อกี้นี่
ลวกผัก
ลวกผักกาดช่อม
ผักก็ ลวกให้เปื่อยๆแน่น้องลาตีเฮ็ดให้
แม่น
เปื่อยๆนึ่งเอาเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันจะมีอันบำรุงแน่พี่น้องผักกาดผักผักใบเขียว
อันนี้ลวก ลวกแล้วก็สดน้ำมันสดน้ำผักกาด
ใส่แป้งนัวเกลือบ่
ใส่หน่อยนึงแป้งนัวเนียนเช็ดมือนี่แหละเกลือหน่อยนึงกินไปซั่นแหละกินชิ้นกินปลาก็บ่อยากปานใดแล้วคำเฮาบ่เคยแต่ใดมาเฮาอยู่เตาถ่านตะกี้กินผักนี่แหละ
แม่น
อยากผักขี้เหล็กให้ว่ากินบ่ได้คลำ
เออ
ยานพิษกินแล้วเทื่อนึงแล้วพิษแล้ว
มีอยู่บ่แถวนี้นะผักขี้เหล็กน่ะ
อึดอยากมันหั่น
มาลวกอันมาอันออมเนาะมาแกงกิน
แม่น ต้มไว้ในตู้เย็นก็มี
เก็บใส่คุแล้วก็เอาไปเราก็
แม่น
จะนางก็มัดไว้บ่นะ
<coughs> ให้มันขึ้นในหัว
เออ
<laughs> ให้มันขึ้นในหัวอย่านางก็ บัดยามอ้าวมีแกงเอาสบายมันอยู่ใกล้
บ่ยากเนาะ
แม่น <laughs> เอาก็ตรงในหัวเลย ในกำแพง <laughs> น้ำเพิ่น ผักสมุนไพรสมุนไพรผักยา
โดย
เชากระเพาะ
ก็ยังฮักแพงคือเก่า
ทุก แม่นทุกทานเลยคิดฮอดเฮาจื้อเชียงเรียงนามเพิ่นบ่ได้เลย
แต่ว่า หลายท่านเนาะที่ว่าช่วยมา
แม่น
ที่ว่ามืนตาอ้าปากได้พี่น้องเอ้ย
แม่น มีบัดนี้เพิ่นช่วย
โดย ขอบบุญขอบคุณทางทีมงานสายบุญเนาะ
โดย
อย่างเช่นคืออ้ายเตียง
สาธุ
และก็ทีมงานสาวบุญบ้านนาและก็ทีมงานเพิ่นแหละพี่น้องทั้งเก้าคนเนาะ
เออ แม่น แม่น
หรือว่ากลัวหันก็หลายท่านอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น เขาเบาแชนเบานั่น
ขอบบุญขอบคุณ หลายท่านอยู่ที่ว่าเพิ่นเข้ามาหาผ่านมาเนาะแม่เนาะ
แม่น โดย
กว่าจะมาฮอดมื้อนี้เด้พี่น้องเอ้ย บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่น บางเทื่อก็ อันไปหามาสู่แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าโอกาสมันมันก็บ่ได้โอกาสพี่น้องเอ้ยก็พ้อกันอยู่
โดย
เมื่อพุ่นก็ได้คือพุ่นแหละ โอ้เตาถ่านแม่เฒ่าเพิ่นก็
<coughs> ยังบ่ทันเผาอยู่
น้องละน้องลาตีเป็นคนกองให้กว่าเต่าเนาะ <laughs> น้อยส่ำเต่า
โอบมัน โอบเงานั่นใดเงา
เออ
ไม้เค็ง พอได้ดังลูกเอ้ย
เฮือนนี่มันใกล้ป่าเฮือนบ่าวพามีทางหน้านี่เป็นป่า อัน ผู้เจ้าเพิ่นอยู่ไสก็แม่
อยู่ในเมืองพุ่น
อืม
พอเฒ่า
แต่ก็แห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะดินนี่น่ะ
พอ
แห้งแบบ แห้ง อีหลีอีหลอเด้เนี่ยดินน่ะแบบบ่มีน้ำเนาะ
บ่หมดบ้านบ่มีน้ำชื่อน้ำอาบ
คืออยู่เฮือนบ่าวพามีนี่พี่น้องซื้อน้ำซื้อน้ำอาบซื้อน้ำกิน
แม่น
ได้เงินมา ก็ชมเฮาหั้นแหละเนาะแม่เนาะเพราะว่าพี่น้องเอ้ยก็คือรู้ๆกันวิวบ่หลายก็พอได้เลี้ยงครอบครัวจุนเจือหนึ่งซื้อน้ำกินสองซื้อน้ำใช้
แม่น
สามเสียเวียกบ้านการเมืองบ่าวพามี
แม่น
อยู่นำบ้านนำเมือง อ่าหยัง สำมะโนครัวเนาะเสียเก็บ
สมาคม
ต่างๆนี่ก็ซื้อยาให้แม่เฒ่า ค่ากินค่าอยู่ค่าไฟ
แม่น
หลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดช่วงนี้แฮ่งวิวบ่ขึ้นแม่เอ้ย เอาลงตัวใดก็ดำคลื้ออยู่
อืม
<laughs> เนาะเฮ็ดจั่งใดสู้ซนไปพี่น้องเอ้ย
ได้เก้าบาทสิบบาทก็เอา
แม่นก็ยังไคที่ว่าเรา สู้ซนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหาเฮ็ดหลายเหตุการณ์ก็โตความรู้บ่สูงเพิ่นบ่เอาลูก
แม่น คุมื้อนี้ขนาดเฮ็ดก่อสร้างนี่ยังจบอัน มีใบประกาศเบิ่งนี่
แม่น
<laughs> หิ้วคุปูนได้แม่เอ้ย
แม่น
หิ้วคุปูนนี่ยังถามหาประวอกประวัติอีกเดะ
ใบประกาศ
ไปเซ็นหั้นเซ็นนี่เนาะ
แม่นแล้วลูก
ตอบคำถามหลายแนวพี่น้อง
อืม หากเพิ่นบ่ฮับช้ำนะ
คือว่า <laughs> แม่น
คนงานก็เพิ่นบ่ฮับนะหาหลายบ่อนก็บ่ฮับนะ
วันหนึ่งนี่คือห้าสิบพันเนาะ ห้าสิบพันกีบ
กินข้าวเองช้ำ
กินข้าวเองเพราะว่าบ่าวพามีก็เคยไปเฮ็ดผ่านมาแหละพี่น้องเบิ่งมือ
แม่น
มือนี่พี่น้องบ่ได้เป็นตาเอาด้านหมดเลยเนาะ มือ
ทั้งมือทั้งตีน
แม่น
เปื่อยหมดตีนก็
เคยไปเฮ็ดโรงงานดินบล็อกแล้วก็หลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยสู้ซนมาเฮ็ดจั่งใด
แม่น
สุดแต่สู้เนาะแม่เนาะ
ชุชุ
สุดแต่สู้
แม่นลูก
ภาษาเราเฮ็ดเวียกวันละสี่ห้าสิบพัน เดือนหนึ่งก็ล้านหนึ่งล้านห้า
ล้านห้า
เพื่อนู่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ยคันว่า
หมดเลยได้น้ำมันรถ น้ำมันรถก็น้ำมันน้ำมันปานไหน
แม่น
เงินปเสียหลาย
ไล่เอาซะสองสามมื้อก็ต่อห้าสิบพันเนาะ ห้าสิบพันก็คันว่าไล่เงินแต่กี้เงินร้อยก็ประมาณร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันไก่เด้ไก่เปลืองก็หัน
แม่น เฮ็ดจั่งใดเนาะสู้ซน ใครแต่ว่าเรายังว่ามีเรือนมีซานอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่กี้ยังว่าคิดคะนิ่งว่าคิดคะนิ่งแบบใดคันว่าเพิ่นไล่หนี
จะไปอยู่บ้านใด
จักสิไปอยู่ไสแต่อันนี้ยังว่าไคว่า
เป็นบุญนำคุณพ้น
แม่นบัดนี้ก็ยังว่าพอได้เฮ็ดหาเนาะแม่เนาะ
โดยลูก
ดินดอนเพิ่นก็พอได้ซื้อให้แหละพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ซนอยู่
แม่กินข้าวเด้อแม่เด้อ
ผู้ทางน้องสาวก็มาเลย
กินข้าวบ่
สบายดีนาง
สบายดีเด้อ
เอ อเฮ็ดกินบ่
แม่นเฮ็ดกินแล้วแล้ว
เฮ็ดหยังมื้อนี้ให้แม่ตู้เพิ่น
ต้มไข่
ต้มไข่
ตอนเช้านะปิ้งปลา
เออพี่น้องเอ้ยเนาะลาวก็บ่ได้อยู่พิธีชีวิตถ่ายคลิปเนาะละน้องหลานเนาะ
โดย
น้องลาตีก็ถ่ายพิธีชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะสาวแหล่บ้านนาบ่แม่นอยู่บ่เออ <laughs> คือเก่าพี่น้องเนาะน้องลาตีถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นติดตามซุมเฮามาแต่แรกๆเนาะก็สิฮู้เด้พี่น้องถามคำตอบคำน้องลาตีก็ได้สิมักครัวเนาะแม่เนาะอืมบ่ได้กินชาได้พี่น้องค่ะครัวเนาะ
โดย
<laughs> เป็นคนมักครัวมักยิ้มพี่น้องเอ้ยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้องลาตีค่ะแม่
เจ็ดปี
สิบแปดแล้วนี่
สิบแปด
แปดแล้ว
อืมเฮาเดือนแปดก็สิบแปด่
เอ อวันเกิดน้องลาตีนี่เดือนใดก่อนน้องลาตี
หาก็ได้ เดือนแปด
เดือนแปดวันที่สิบห้า
เดือนแปดวันที่สิบห้าเฮาได้ใช่ไหม
เดือนช่องวันที่สิบห้าวันจันทร์
เดือนสองสองนี่คือกุมภาเนาะ
วันจันทร์คือกัน
โดย
บ่แม่นเดือนสิมานี่บ่
แม่น
แม่นแล้ว
กุมภา สิวันแห่งความหักแล้วนี่เนาะเดือนแห่งความหักเนาะสองกุมภา
แม่น
ครั้งแรกพี่น้องบ่พอมียังบ่เคยจัดวันเกิดเด้เคยแต่ตอนนั้นเนาะแม่เนาะครั้งแรกในชีวิตในช่วงนั้นนะแต่ว่าอันสิฮอดวันเกิดแหละพี่น้องเอ้ยน้องลาตีนี่ยังด้นเนาะ
ยังเดินอยู่
เอ
ยามดำนาพูนพุ่น
อ โดยโดยและเราก็ถ่ายพิธีชีวิตพี่น้องเอ้ยน้องลาตีกะวิวได้เท่าไรนางแต่ละมื้อนี่นะ
อืม
ประมาณพี่กับสองสามพัน
สูงสุด
สูงสุดแล้ว
สูงสุด สองสามพัน พี่น้องเอ้ยบ่พามีกะสูงสุดอีหลีหลอช่วงนี้นะ หกพัน เจ็ดพัน นี่เรื่อยๆแหละเนาะจังใดพี่น้องเอ้ยสู้ซน น้องลาตีก็ได้ก็สิได้ เดือนหนึ่งก็ช่ำวิวแหละพี่น้องเนาะก็บ่ได้ลวงบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยบางเทื่อนี่อ่า สามพัน คนเบิ่งพี่น้องเนาะ สามพัน คนเบิ่งถ้าว่าเพิ่นบ่เบิ่งโฆษณาเนาะน้องลาตี
โดย
ถ้าว่าเพิ่นบ่เบิ่งโฆษณาให้อ่าบ่ได้ฮอดเหรียญหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้แต่เศษๆเนาะน้องหล่ะเนาะบางเทื่อก็อ่าสามสิบเก้าสตางค์เนาะบางเทื่อก็อ่าบ่ฮอดเหรียญได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสำหรับบ่าวพามีอันนี้อันคือเว้าตรงๆเนาะล่ะเนาะ
อืม
โดย
พี่น้องเอ้ยก่อนก่อนสิได้ถ้าว่าได้ฮอดหมื่นบางคลิปก็ได้แน่พี่น้องถ้าว่าเพิ่นเบิ่งโฆษณาเขียวจะมีลูกศรเนาะน้องละ
โดยมีลูกศรขึ้น
แม่นแม่นแต่ก็ส่วนส่วนน้อยพี่น้องเอ้ยเขียวนี่เนาะแต่ส่วนหลายก็สีดำซักลงลุ่ม <laughs> คลิปใดก็ซักลงลุ่ม
เป็นหัวลงลมแล้วเป็นหูแล้ว
จังใดเนาะ แม่น
ใช้เต็ม
ก็สู้ซนไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสองไอ้น้องพอได้จุนเจือเนาะครอบครัว
โดย
เวียกบ้านการเมืองพี่น้องคุมื้อนี่ก็เก็บนู่นนั่นนี่เพราะว่าคันเฮาสิบ่อยู่นำบ้านนำเมืองนำแม่เนาะเพิ่นก็เอิ้นคนตกหล่น
แม่น
เพราะว่าอันอาศัยว่าหมู่ก็ยังเข้าหั้นนะเนาะเบิดบ้านเบิดเมืองพี่น้องเป็นคนแบบมีตัวตนว่าซี่ซะถ้าบ่เข้าคือเพิ่นเอิ้นคนตกหล่นเนาะไปไสก็สบายแต่ว่าเฮาเข้าอันนี้พี่น้องเอ้ยจังใดจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชุมเฮาหน่อยเด้อพี่น้องโอ้มื้อละตีเบิ่งแหน่แม่เฒ่าเพิ่นอุกทึกอยู่เนาะ
แม่น
<laughs> เออคิดว่าน้องลาตี้ให้เฮ็ดซะดอกเนาะ
บ่
อันนี้จะเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองลูก
เอ อเห็นน้องลาตี้เพิ่นเก็บใบไม้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะใบไผ่ช่วงนี้นะมันเป็นช่วงแล้งเนาะแม่เนาะ
แม่น
ช่วงแล้งเลยก็อันใบไผ่มันสิหล่นหลายแน่ช่วงนี้นะ
หล่นหลายมันคุ
แม่นแม่นจักหน่อยแฮ่งกระเต็กเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
แม่นแหละ
หล่นหลาย
แฮ่งหลายพี่น้อง
ยังบ่เบิดซ้ำ
หลังคานี่แฮ่งเต็มเบิดเลยแปลกเว้ยอันมีกอไผ่งามพี่น้องแต่ว่าอันเฮาบ่มีน้ำเนาะคือแรกๆเนี่ยพี่น้องเจาะเบิ่งให้ได้เนาะคือไอ้เตียงเพิ่นจ้างรถจ้างรถมาอันเจาะให้เนาะนางเนาะ
แม่นบ่แม่ใช่นี่บ่
ใช่นังเอายังไง
อ๋อตัวนี้
เอ
นะอื
บ่เอาบ่
อบ่แล้วเพิ่นเอาแต่มักคีนได้เพิ่นบ่ได้เอาเศษอิฐได้เบิ่งได้เรากองเราห่อนไว้คักซ้ำ
ม เอาเฮ็ดยังไงเก็บใช้ได้
โอ้ เราแยกออก <laughs>
<laughs> บ่แม่นแนวบ่แม่นแนวได้
เออเราหายได้ละตีเอ้ยเบิ่ง <laughs> เราบ่ได้เอาตัวทีบได้เราเอาแต่อันมักคีนได้ห่ะ
<laughs> อันนี้มันมันเฉดได้นี่ตัวนี้มันแตกได้
เอ อ อิฐเศษอิฐเราบ่ได้เอาเด้
แม่นมันกอยใช้กันมันบ่ติดกันบัดนี้
แม่นหั้นแหละเนาะ
อือ
เก็บไว้คันซื้อก็บ่มีเงินเราบ่พอได้คันซื้อ
บ่เป็นตาได้ แม่น
อันนี้ยังว่าใครกันว่าจังจะเฮ็ดหยังบัดหน้านี่ก็พอได้ส่วนซะเลยเนาะ
แม่นแหละ
ที่จริงอันนี้หันกองไว้อยู่พี่น้องแต่ว่าฝนตกเนาะ
มันไหล
เออมันไหล
ฝนตกแห้งมันลงหอมเดียวนี่เด้
แม่นแม่นข้างหน้าก็ต้นผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยพอได้ออมเนาะ
โอ้
แม่ก็สิไปกินข้าวบ่บัดนี้นะ
ไปกินข้าวแล้วบัดนี้
เอ ออย่าลืมถูมือเด้อเล็บเจ้าอันนั้นน่ะ
โดย
ใส่อันแปรงขัดจุบเจือเนาะ <laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้
โดย ใช้ถุงมือมันบ่ได้
เออ
บ่ได้มันเคือง มันเป็นคือหยังนุ่มๆน้ำๆ
เออๆ และมื้อนี้ก็อยู่เรือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ยผู้ที่ถ่ายคลิป เอฟ ซี ว่าถ่ายแม่ตู้ให้เบิ่งแหน่เด้อว่าคิดฮอดว่าเนาะแม่เฒ่าก็คิดฮอด เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยทุกคนจะฮอดกัน
เออสุชนสุคิดฮอดกัน
อาแม่น หากบ่เห็นกันมันอยู่ไกล
<laughs> มีแต่คนคิดฮอด เออ
จะอยู่บ่อนใดเพิ่นอยู่ไส
ไปอยากมาลิ้นก็มาลิ้นได้เด้อพี่น้องเอ้ยบรรทัดอีหังนี่แหละเนาะจากบ้านเฮาจากเฮือนเฮาไปหาด่านอ่าด่านสะพานมิตรภาพมุกดาหารเนาะ
โดย
อ่าสะสะพานมิตรภาพสะหวันนะเขตเฮาพี่น้องประมาณเจ็ดลักเนาะเลยจากอันเฮือนบ่าวพามีนี่ไปหาอ่าจังหวัดมุกดาหารฝั่งนั้นพี่น้องอ่าอย่างเพิ่นเอิ้นด่านพี่น้องประมาณสิบกว่าลักนี่แหละเนาะก็บ่ไกลกันพี่น้องเอ้ยเนาะมาลิ้นได้เด้อเนาะอ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยจังไดให้แม่เฒ่าเพิ่นไปอาบน้ำก่อนเนาะ น้องลาตีเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็กะลุกกุกกัวอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละเนาะอ่าจังได้คลิปนี้พี่น้องสิได้ขอจบคลิปเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีก่อนแม่
สบายด
สบายดี
ี
โดย